สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนและ สำหรับใครที่ สู้งานก็เป็นกำลังแรงใจครับ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับ Have a nice day สำหรับวันนี้ไม่ว่าจะทำการงานอะไรอยู่ครับสำหรับประเด็น topic ที่จะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันใน ไลน์นี้ ก็คือสองข้อต้องรู้ครับ การกำหนดพื้นที่เพิ่มเติมครับ เพื่อเรียกว่าเกี่ยวกับโครงการเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินนั่นแหละครับ เขามีหลักเกณฑ์หลักการแนวทางยังไงก็ไลน์นี้ก็จะเรียกว่า รู้ ได้รับคำตอบไปแน่นอนครับก่อนอื่นครับขอ overview ให้เห็นภาพ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เผื่อใครอาจจะยังไม่มีพื้นแต่สำหรับคนที่มีพื้นก็ไม่เป็นไรครับ ประเด็นตรงนี้มันอยู่ที่นะครับ หนึ่งแหละครับ ที่ดินแปลงใดจะได้เดินสำรวจหรือไม่เนี่ย นะครับ หนึ่งครับ ตามโครงการเดินสำรวจครับหนึ่งครับสิ่งที่ต้องรู้มันต้องมีประกาศกำหนดจังหวัด นะครับ ประกาศกำหนดจังหวัด ว่ามันจะมีการเดินสำรวจ ในจังหวัดใด อย่างไรครับ ตัวนี้ก็มีประกาศจังหวัดที่ออกโดย กระทรวงมหาดไทยครับซึ่งเป็นประกาศของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตัวนี้เรียกว่าเป็นประกาศใหญ่ มีประกาศจังหวัด ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเดินใน ทุกอำเภอ ทุกตำบลในจังหวัดนั้นๆไม่ใช่ครับ เราต้องรู้อะไรครับ สเต็ปต่อมาครับ ประกาศ เล็กครับขออนุญาตใช้คำว่าประกาศเล็กนะครับ ประกาศนี้เขาเรียกว่าเป็นประกาศระดับจังหวัดเป็นประกาศของผู้ว่านะครับ ประกาศนี้ ก่อนจะออกประกาศได้เนี่ยเขาจะมีการเรียกว่าเสกสรรปั้นแต่งนะครับ คณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะฮะมาพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนประกาศมี สำนักงานที่ดินเป็นคน ชงข้อมูลเป็นฝ่ายเลขานะครับเป็นคน ชงข้อมูลให้ ข้อมูล การประกาศเนี่ยนะครับก็จะเอามาจากข้อมูล หนึ่งละครับตามโครงการบอกดินหนึ่ง สอง สาม หรือ ตามโครงการบอกดินเนี่ยมีการแจ้งทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับออฟไลน์ก็คือการ walk in ไปที่สำนักงานที่ดินผ่านโครงการบัตรบอกดินนั่นแหละแล้วก็ เมื่อกี้ อะไรนะออนไลน์นะอ่าออนไลน์ก็คือตามโครงการบอกดินซึ่งเราไปยืนกลางแปลงที่ดินแล้ว อ่ากดตำแหน่งพิกัดไปนั่นแหละ เอามาครับ หากไม่ได้มีการแจ้งตามตามโครงการบอกดินอ่ะอ่าเขาก็จะ หาข้อมูลมาจากไหนได้อีก ข้อมูลอาจจะมีอ่าประชาชนชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาตามียายมาคนบ้านเราเนี่ย ได้ทำหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเรื่องที่ดินตกหล่นนะครับไม่ว่าหน่วยงานส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคตัวนี้เขาก็จะหยิบเอาข้อมูลพวกนี้แหละครับมาพิจารณากลั่นกรองแล้วก็พิจารณาให้ความเห็นชอบคณะกรรมการคณะนี้เนี่ยเป็นการแต่งตั้งโดยข้อเสนอแนะของปปชนะครับเขาเรียกว่าคณะกรรมการกำหนดพื้นที่นะครับซึ่ง เมื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบปุ๊บเนี่ยก็จะออกเป็นประกาศ ประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจซึ่งหน้าที่ของเจ้าของที่ดินต้องมานำหรือส่งตัวแทนมานำไม่มานำ นะครับและไม่ส่งตัวแทนมานำที่ดินก็จะตกหล่นนั่นแหละครับเป็นขายแดงนะครับประมาณนั้นนี่คือหน้าที่ของเจ้าของที่ดินที่นี้อ่ะ แต่ทีนี้ ประเด็นอ่าการกำหนดนี่นี่ว่าผมชี้ให้เห็นว่าอ่ะมันเป็น step step มาทีนี้ประกาศของจังหวัดเนี่ยมันจะระบุอะไรครับเอ่อเอ่อเมื่อประกาศจังหวัด มันจะระบุอำเภออะไรตำบลอะไรระวางที่เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่ามีประกาศจังหวัดนั้นมีอำเภอนั้น ทุกตำบลจะได้เดินไม่ใช่ครับเขาจะมีการระบุ ตำบล ตามประกาศด้วยครับระวางแผนที่ที่เท่าไหร่เพราะการเดินสำรวจเขาต้องเดินเป็นกลุ่มก้อนทั้งระวางนะครับ เป็นแปลงใหญ่เป็นเป็นระวาง ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ ถ้าหากว่าการดำเนินการในปีงบประมาณนั้นๆประกาศรอบแรกไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมาย หรือแผนงานที่กำหนด อาจจะ มีเหตุขัดข้องเพราะว่า รีเช็คแล้วตามประกาศ ครั้งแรกเนี่ยรีเช็คแล้วเนี่ยปรากฏว่าที่ดินมันมีที่ดินบางส่วนที่ออกไม่ได้ออกไม่ได้หรืองานไม่ได้ตามเป้าเนี่ย เขาก็จะมีแนวทางตามหนังสือสั่งการของกรมที่ดินก็คือการ กำหนดแผน เปลี่ยนแปลงแผนงานหรือกำหนดแนวทางเนี่ยในการดำเนินการต่อไปอย่างไรก็คือว่า พื้นที่อ่ะนะครับ พื้นที่ ที่เป็นที่ดินตกหล่นและอยู่ในเขตที่ออกโฉนดได้เขตดำเนินการของกรมที่ดินก็คือเขต ไม่ต้องห้ามตามกฎกระทรวงข้อข้อสิบสี่กฎกระทรวงสี่สิบสามซึ่งเป็นกฎกระทรวง ที่บ่งบอกว่าที่ดินแปลงใดจะออกได้ออกโฉนดที่ดินได้หรือไม่ได้ในปัจจุบันนั่นแหละครับ ถ้าประกาศรอบแรกไม่ได้ตามเป้าหรือไม่ได้ งานไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด นะครับเขาก็จะมีการกำหนด นะครับ ท้องที่เพิ่มเติมนะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนงานเพราะฉะนั้นนะพื้นที่ไหนไม่ได้รอบแรก ก็รอบสองก็อาจจะรอลุ้นดูต้องดูว่าพื้นที่จังหวัดนั้นๆเขาได้งานตามเป้าหรือไม่นะครับ การกำหนด ท้องที่ที่จะเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินเพิ่มเติมเนี่ย แนวทางก็คือ ในช่วงก่อนเดือนมิถุนายน ของทุกปีงบประมาณที่มีโครงการเดินสำรวจเนี่ย นะครับก็ต้องมีการนำถ้าจะมีการกำหนดแผนงานหรือแผนงานเพิ่มเติมหรือกำหนด พื้นที่เดินสำรวจเพิ่มเติม ก็ต้องเสนอให้คณะกรรมการกำหนดพื้นที่พิจารณาให้ความเห็นชอบและ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศลงนามลงนามในประกาศ ออกประกาศตัวนี้เป็นประกาศรอบสอง ตัวนี้ก่อนซึ่งประกาศตัวนี้จะมาก่อน ต้องมีการดำเนินการก่อนมิถุนายนของทุกปีงบประมาณนี่ข้อแรกครับ ข้อแรกคืองานรอบแรกไม่ได้ตามเป้า พื้นที่เรายังไม่มีประกาศรอบแรกอ่ะรอลุ้นรอบสองเผื่อมีเผื่องานรอบแรกในพื้นที่ที่เขาประกาศนะมันไม่ได้ตามเป้ารอบเพิ่มเติม ก่อนจะมีการประกาศก่อนเดือนมิถุนา ของทุกปีงบประมาณข้อสองครับ พื้นที่ไหนที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดท้องที่เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน คลุมไว้ทั้งอำเภอพื้นที่นี้เขาให้หลีกเลี่ยง การประกาศ อืมเว้นแต่มีการกันเขตกันชัดเจนการเขตในพื้นที่ชัดเจนก็เนี้ยไปประกาศเดินได้ ส่วนพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีการกันเขตชัดเจนตัวนี้เข้าเข้าไปไม่ได้แต่หลักๆก็คือ เขตสปก.คุมทั้งอำเภอเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงไว้ก่อน นะครับ ซึ่งหลายคนว่าเอ้าทำไมเขาบางพื้นที่เนี่ยสปก.ไม่เคยไม่เคยเข้ามาดำเนินการหรือไม่ใช่เขตดำเนินการของสปก.แต่สปก.ประกาศไว้เพื่ออะไรก็ต้องบอกว่าตามกฎหมายปฏิรูปตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแรกๆเนี่ยเวลาประกาศเขาประกาศ พูดง่ายๆครับ ตรี ตีตราจองไว้ก่อนเหมือนเหมือนจองสาวๆอารมณ์เหมือนจองสาวๆไว้ก่อนครับส่วนเอาไม่เอาอีกเรื่องหนึ่งนะ เกี่ยวกันไหมไม่ <laughs> ตัวนี้พูดให้เห็นภาพเฉยๆนะครับพยายามจะสื่อให้เห็นภาพมันประมาณเนี้ยกฎหมายปฏิรูปแรกๆเนี่ยก็ จะทำ พื้นที่จะทำไม่ทำไม่รู้แต่จองไว้ทั้งอำเภอก่อน นะครับ แต่หลังๆมีการปรับแก้ กฎหมายปฏิรูปจะเห็นได้ว่าหลังๆเนี่ยกฎหมายปฏิรูปเวลาออกมาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดในช่วงไทม์ไลน์ตั้งแต่สามสองเป็นต้นมาเนี่ยเวลาประกาศเขาจะประกาศเฉพาะพื้นที่ไหนที่เขาจะเข้าดำเนินการพื้นที่ไหนเขาไม่เข้าดำเนินการเขาไม่ประกาศตีตาจองไว้เขาไม่ประกาศคุมไว้เพราะมันเสียนะเสียที่ดินที่อยู่นอกเขตดำเนินการซึ่งเขาอาจะไปหาเจ้าของตัวจริงไม่ได้เลยเพราะอะไรครับ จะไปออกโฉนดนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ประมาณเนี้ย เพราะอะไรก็นี่ครับเวลามีประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจก็ ถูกเมินนะถูกเมินก่อนนะไอ้เขตปฏิรูปคุมไว้เนี่ยเออเอาไว้ก่อนเมินไว้ก่อนอะไรทำนองนี้อารมณ์ประมาณนี้นะก็สรุปครับ สองข้อต้องรู้หนึ่งก็คือโครงการเดินสำรวจเนี่ยถ้ารอบแรกไม่ได้ตามเป้า หรือแผนมีการเปลี่ยนแปลงแผนงานเนี่ย เขามีรอบเพิ่มเติมได้ สองครับพื้นที่เขตปฏิรูปคุมไว้ทั้งอำเภอ ตัวนี้เขาให้หลีกเลี่ยง เว้นแต่หลักหลีกเลี่ยงเว้นแต่พื้นที่นั้นมีการกันเขตชัดเจนหรืออยู่นอกเขตดำเนินการที่มี ไม่ได้ประกาศคุมไว้โอเคครับ หวังว่าสิ่งที่นำมาบอกเล่าสู่กันฟังจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ